อืมมา
เบิ่งฝรั่งหน่อยตีมวย
อืม หนึ่งสองนี่
อ้วนตุปุอยู่
อื มหนึ่งสองโอ้ย
เอา เอา
เออ
เอา
มา
เออเอาต่อยเป็นหน้าท้องบัดนี้
มา มาดิ มา
อ้วนน่ะโอ้คือคักแถวว่าฝรั่งหน่อยนี่
โอ้ย เอาดิเอาโอ้ยไปเอาเอาดิเอาดิ
เอา
อ้ายอ้าย
ฮะวางได้
เอื้อยมาลีอยู่บ่
มาลีมาลีบ่มามื้อนี่
หลาอยากซ้อมมวย
เป็นหยัง อยากซ้อมมวย เอานั่นเด้ซ้อมกับไอ้หม่ำน่ะ
ไอ้ได้
เออเอา
เอ้ ยมาหนึ่งสองโอ้ยหนึ่งสองโอ้
ซ้อมกับไอ้หม่ำก่อน โอ้
ยหนึ่งสองโอ้
เพื่อนน่ะ
ย
เอา
โอ้ย
อยากซ้อมมวยกับมาลีว่าซั่นว่า
โอ้ ย โอ้ยโอ้
เดี๋ยว
ยเอาดิโต้ดิโต้ดิโอ้ย
มานี่ดูมานี่ดู
โอ้ย
เคยชกมวยมาอยู่บ่
บ่
ฮะ
บ่
เอ้าบ่เคยชกแล้วสิชกเป็นอยู่บ่ อยากเรียนเบิ่งติอยากเรียนเบิ่งติ
เป็น แม่น
แม่นบ่
แม่น
โอ้แน่นอนนะว่าอายุเท่าใดแล้ว อายุเท่าใดแล้ว
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดเรียนอยู่ปอใด
ปห้า
โอ้แน่นอนบักหลาอยากมาซ้อมมวยกับเอ้ยมาลีบ่
บ่บ่ไทยได้บ่
ได้ครับ
บ่ลาวได้บ่
ได้ครับ
แล้วบ่ฝรั่งได้บ่
เออ
บ่ครับ
อิหยังวะลูกเครื่องอิหยังบอกฝรั่งว่าได้เกิดประเทศใดนี่ฮะ
เครื่องลาว
เครื่องลาวเครื่องใด
เครื่องลาว
โอ้ เครื่องลาวเลย
แม่น
โอ้ยตายแล้ว ไปไปซ้อมมวยต่อไป เอา
ไป
โอ้เอา
ไป
อ้วนน่ะ
ไป
ป๊าดเอาไข่ตุปุตุปุอยู่
ไป โอ้ย
เอาถือไอ้หม่ำตายเนี่ยเหรอเอา
เอ้ ย แล้วมึงก็ต่อยแฮงเหรอวะ
โอ้ ย โอ้มาดูดูเด้อบักหลามาดูดูเด้อเออเดี๋ยวเจอพี่มาลีเดี๋ยวพี่มาลีกลับมา
เอาดิ เอาดิ เอาดิ
อ้วนน่ะ
อ่าเอาดิ เอาดิ ลงดิ เอาก่อนเลย
คักแต่ว่า
ก่อนเอ้ยลงดิก่อนเลยเอ้ยเอาดิ ลงอ่าลงเอ้ย
โอ้ เออเอา
ลง
เอา
เอ้ย
มันบักลังกับบักลาวเอาบักลาวเอาไปบักลาวเอา
ลงแล้ว เอ้ย ลงเอ้
เอา
ยเอา
เอา
เอา
เอาเอา
เอาเอาหมดหมดหมดก้านคอไปเลย
เบิดแห้งวะ
บ่แท้
ปากเหลี่ยเลยลูกกู โอ้ยบายบายนะบายบาย
บาย
อืมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเอาแปดเก้าสิบไปหายใจมากีตาร์เร็วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบดีมากมาพลังเร็วๆอืมลูกมาลีบอกมึงอะสิบที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้ยกีตาร์มาเร็วเฮ้ยไปกีตาร์เร็วเร็วเร็วหนึ่งสองสามมือเวียงมาดิมือซ้ายห้าห หกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้ยมาใครเตะทีมกันข้างขวาเร็วอีกทีหนึ่งสองเอาเอาสามสี่เอาเร็วเร็วห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเออกีตาร์เร็วข้างขวาเร็วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเอ้ยแม่หัวหน้าเมื่อยปะ
มาอยู่
<laughs> ไปบอกพี่มารีมาเตะแทนเลยนะเออโอ้ยยังไงเตะเป้ากับน้องกีตาร์วันนี้ น้องกีตาร์เตะดีไหม
ดีมาก
เออเดี๋ยวถามน้องกีตาร์ดีกว่า น้องกีตาร์พี่ทีมเตะเป้าดีไหมเตะดีใช่ไหมห้ามโกหกนะ เออ